เมื่อเธอครับกำลังถังแตกครับกำลังจะโดนยึดบ้านยึดรถ แต่ได้ไปเจอประกาศครับไปเดทกับลูกชายเขาได้เอาไปเรียนรถฟรีๆแน่นอนว่าเธอสนใจและเธอจะทำสำเร็จหรือไม่กับหนังนี้ครับผม No Hard Feeling ครับ
Maddie, you can't outrun the cops.
I can't lose my license.
แกคือแบบฉันไม่คิดว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์จะกล้าเปลือยในหนังเรื่องนี้ด้วยคือแบบเฮ้ยตกใจมากไม่คิดว่าชีจะกล้าขนาดนี้แต่ว่ามันก็ด้วยบริบทของหนังด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงคือด้วยบทที่นางรับเนี่ยคือเป็นแบบสาวนะครับวัยโตและต้องไปเตาะหนุ่มนะเด็กที่อายุน้อยกว่าแบบเยอะมากๆ10 กว่าปีเลยอุ้ยแต่ว่าเคมีเขาได้มากคือแบบน่ารักอ่ะคือฉันอยากจะเป็นแบบว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์แทนที่จะไปต่อเด็กคนนั้นมากคนเด็กเขาหล่อมากเลยครับผมนะครับตัวหนังเรื่องนี้ครับพูดถึงนางเอกของเราครับผมซึ่งนางก็กำลังจะโดนนะฮะยึดบ้านยึดรถแต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยเขาโดนยึดรถไปแล้วเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าภาษีเลยสักอย่างในเรื่องครับผมทำให้นะฮะตัวนางเอกเขาก็ไม่มีรถในการทำมาหากินเพราะว่านางเป็นอูเบอร์นะแล้วก็อย่างคือไม่มีรถไปทำงานประจำของทางของนางด้วยเนาะก็เลยแบบว่ากลายแบบว่านางต้องใส่รองเท้าสเก็ตแต่ไปทำงานแกถ้าเป็นฉันฉันทำไม่ได้นะเคยใส่แล้วแบบหัวขมำเลยทีเดียวไม่ไหวจริงๆครับผมซึ่งนะครับนางก็ได้ไปเปิดเจอนะครับทางอินเทอร์เน็ตเป็นงานงานหนึ่งครับผมซึ่งทางครอบครัวของพระเอกเองนั่นเองครับผมประกาศไปครับผมว่าหาสาวนะครับวัยรุ่นนะฮะต้นๆมาเตาะหนุ่มมาเดทกับหนุ่มครับว่าลูกชายของเขาหน่อยซึ่งลูกชายของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเก็บตัวค่อนข้างสันโดษแบบอยู่คนเดียวอ่ะไม่ค่อยออกมาคุยกับพ่อแม่ไงคือใครทำได้เนี่ยเขาจะให้รถมาคันหนึ่งแล้วครับผมฟรีๆเลยนางเอกก็ตาลุกพาวเลยจ้าสนใจก็เลยลองไปสมัครดูซึ่งทางครอบครัวพระเอกเองเขาก็รับไว้ครับผมซึ่งก็เริ่มภารกิจของนางเอกในหนังเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับผมแกจะบอกว่าเป็นหนัง rom-com ที่มันดูเพลินสนุกมากและด้วยความเคมีของตัวพระเอกนางเอกเองครับคือแกมันน่ารักอะมันแบบ มันมีความแบบตะล่อมกันค่อยคุยคุยกันค่อยแบบว่ามีความสัมพันธ์กันทีละนิดทีละนิดทีละนิดในหนังไม่ได้แบบเร่ง speed อะไรขนาดนั้นก็คือมีพื้นฐานมีการคุยกันก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่แบบจะเริ่มไปในจุดความสัมพันธ์ที่โตขึ้นมากกว่านั้นนั่นเองครับผมแกแต่ว่าตอนเราดูจบแล้วเราก็แอบคิดในใจว่าตกลงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์สองตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่าชัดเจนขนาดนั้นว่าว่าตกลงเป็นแฟนกันเนี้ยมันก็ทำให้เราเหมือนได้ลุ้นต่อนะว่า สองคนเนี้ยตกลงแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์สุดท้ายของพวกเขาเนี่ยของพวกเธอเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็เอาไงก็ตามนะครับต้องลองไปลุ้นต่อครับกับหนังเลยครับผม No Hard Feelings แกเป็นหนัง feel good ที่แบบรู้สึกว่าเคมีสองคนนี้น่ารักจริงๆต้องดูให้ได้นะเข้า Netflix นะแต่ไม่มีพากย์ไทยนะครับ